แจกพิกัดรถเช่าเชียงใหม่ที่เราใช้ประจำ รถใหม่จองง่ายไม่ต้องใช้บัตรเครดิต เราใช้ของ CarToday เชียงใหม่ รถเช่าเชียงใหม่ by Ploy มาถึงสนามบินเครื่อง land แล้วก็รับรถได้เลยสะดวกสุดๆ ออกทางออก สอง หรือ สาม มาก็จะเจอรถเลย ที่นี่เราเคยลงรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งด้วย คนตามมาจองกันเยอะมาก เพราะว่าจองง่ายไม่ต้องใช้บัตรเครดิตในการจอง มัดจำเนี่ยจะจ่ายสดหรือโอนก็ได้ แล้วเขาคืนไวมาก ถ้าตอนคืนรถเช็คแล้วไม่มีปัญหาเขาก็โอนคืนทันทีเลย แล้วเรื่องบริการคือยืนหนึ่ง พี่ๆเจ้าหน้าที่ดูแลดีและ friendly สุดๆ ติดขัดตรงไหนก็ถามเขาได้ ส่วนรุ่นรถเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะ ทั้งรถเก๋งรถ เอส ยู วี รถตู้ รถกระบะคือมีหมด และนอกจากรถเช่าแล้วที่นี่เขาก็มีรถพร้อมคนขับให้บริการด้วยนะ และในส่วนของรถที่เราเคยเช่าที่นี่มาสะอาดทุกคัน รถใหม่ไมล์น้อย คันนี้ก็วิ่งยังไม่ถึง สามหมื่น โลเลย โดยเฉพาะคนที่มีแผนขึ้นเขาไปเที่ยวบนดอยเนี่ยต้องชอบแน่ๆ รถแรงดีขึ้นเขาไม่มีอืดเลย ถ้าใครจะมาเที่ยวเชียงใหม่เราแนะนำให้เช่ารถขับเหอะ ได้เที่ยวอิสระและสะดวกมากๆ ถ้าใครไม่ได้บินมาลงสนามบินจะนัดรับที่สถานีรถไฟ ขนส่งอาเขตหรือตัวเมืองเชียงใหม่ก็ได้ และถ้าบอกเขาว่าตามมาจากช่องลูกหมีหนีเที่ยวก็ลดไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ คุ้มสุดๆ